เราชนะกระเป๋าตังวิธีการยืนยันรับสิทธิ์เงินจะเข้าวันไหนเดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ต้องอัปเดตแอปกระเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชัน 10.32.0 ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีเมนูเราชนะขึ้นมา เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการอัปเดตแอป ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราเข้าแอปกระเป๋าตังมันยังไม่ขึ้นให้อัปเดตอัตโนมัตินะครับณวันที่ผมทำอยู่ เราต้องไปอัปเดตใน App Store นะครับหรือ Play Store นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์บน Play Store ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เปิดคอมหน้าจอของท่านขึ้นมานะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ search หาคำว่ากระเป๋าตังเป๋าตัง ครับ ขึ้นมาแล้วมันจะมีปุ่มอัปเดตนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มอัปเดต พอสักพักนะครับ พอหลังจากอัปเดตเสร็จฮะให้เข้าแอปเป๋าตังอีกทีหนึ่ง เปิดแอปกระเป๋าตังนะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะให้ใส่พิน พอหลังจากใส่พินไปปุ๊บ มันก็จะเข้าตรงเมนู G Wallet จะมีเห็นว่าจะมี สิทธิ์เราชนะขึ้นมาแท็บหนึ่ง อันนี้เราก็กดปุ่มใช้สิทธิ์ สำหรับคนที่ไม่ได้รับหน้าตาไม่ได้รับสิทธิ์หน้าตามันก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าคนได้รับสิทธิ์จะขึ้นยังไงนะครับ สิทธิ์จะมีหน้าเงื่อนไขขึ้นมานะครับ เราก็ไปติ๊ก checkbox ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดต่อไป หลังจากนั้นอาจจะต้องเลือกจังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดที่เราอยู่อาศัย นะครับ แล้วก็ยืนยันจังหวัด ครับ หลังจากยืนยันจังหวัดเสร็จนะครับอาจจะขึ้นมาว่าเงินเป็นศูนย์อยู่นะครับ อาจจะต้องรอวันที่ 18 ก่อนให้เงินครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จกระบวนการนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเราต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้รับเงินวันไหนบ้างนะครับ ครับก็จะเริ่มจาก 18 กุมภาพันธ์จะได้ 2,000 นะครับ 25 กุมภาพันธ์ได้ 1,000 4 มีนาคมได้เพิ่มอีก 1,000 11 มีนาคมได้อีก 1,000 18 มีนาคมก็ได้ 1,000 จนถึงงวดสุดท้ายจะเป็น 25 มีนาคมนะครับก็ได้ 1,000 อันนี้แต่ละงวดไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดนะครับ มันสามารถสมทบได้ คราวนี้จะใช้ที่ไหนอยู่ที่นี่นะครับ คือสามารถใช้ได้ที่ร้านค้าธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC นะครับ แล้วก็ร้านถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งใช้ได้หมดนะครับ ส่วนจะมีร้านค้าเพิ่มที่เป็นร้านค้าของเราชนะเอง แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เขาร่วมโครงการก็ใช้ได้ ครับ ยังไงรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ